ที่จังหวัดยโสธรก็เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ก็มีการเดินหน้าขับเคลื่อนนะครับ ป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 อีกด้วยครับ วันที่ 20 มกราคม 2568 ครับ เวลา 13:30 น.ว่าที่ร้อยตรีคันชัยทันทิมาครับ รองผู้ราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าสำรวจและก็สำรวจและฝุ่นขนาดเล็กนะครับ PM 2.5 ของจังหวัดยโสธรปี 2567 ถึงปี 2568 ทางคณะกรรมการนะครับทำงานหัวหน้าส่วนผู้อำนวยการทั้ง 9 อำเภอ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรทั้งนี้เองครับก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งร่วมกันติดตามการเตรียมความพร้อม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่านะครับที่สำคัญและก็ฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดยโสธรพร้อมระบบขับเคลื่อนตามแผนต่างๆอีกด้วยตามลำดับเพื่อตรวจสอบนะครับการป้องกันและมลพิษขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ต้นเหตุของไดฟ์ในพื้นที่จังหวัดยโสธรรวมถึงกิจกรรมต่างๆของยโสธรเข้มงวดนะครับตรวจวัดควันดำและก็ห้ามใช้รถยนต์ความดันเด็ดขาดกิจกรรมงดเผารถฝุ่นเปลี่ยนแป้งเป็นปุ๋ยกิจกรรมล้างถนนล้างฝุ่นจากพื้นที่กิจกรรมละอองน้ำลดฝุ่นละอองขนาดเล็กในชุมชนและก็ยังมีกิจกรรมเริ่มต้นความเข้มข้นการเฝ้าระวังและป้องกันผงไฟนะครับป่าในป่าไม้อีกด้วย ซึ่งข้อมูลสถานการณ์ไฟป่านะครับตามฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดยโสธรปี 2564 ถึงปี 2566 ที่ผ่านมาจังหวัดยโสธรมีจุดความร้อนมากที่สุดนะครับในส่วนประกอบส่วนใหญ่จะอยู่ในปี 2567 มีจุดความร้อนมากที่สุดในเดือนเมษายนและข้อมูลสรุประหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 มีจุดความร้อนในพื้นที่ยโสธรจำนวน 727 จุดนะครับเป็นพื้นที่ทางการเกษตรมากที่สุดนะครับ 468 จุดรองลงมาคือพื้นที่นะครับเขต สกปรกนะครับ
สปก.
อย่างไรก็ตามนะครับก็ กองการนำการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรได้ออกประกาศในเรื่องนี้การตั้งค่ามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าแหล่งที่มาและก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดยโสธรปี 2567 ถึงปี 2568 จังหวัดยโสธรประกาศห้ามเผาทุกพื้นที่หากพบว่าเผาพื้นที่ชุมชนเนื้อเกษตรนะครับเกษตรกรรมใน ระหว่างโทษจำคุกในโทษจำคุกไม่เกิน 3 สัปดาห์ หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากเผาในพื้นที่ป่าเทศกาลนะครับจำโทษคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี และก็ปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียว หากพบเห็นการเผานะครับ สามารถแจ้งผู้นำชุมชนหรือว่าแจ้งทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร โทรไปที่ 045 712 244 หรือโทรสายด่วนนะครับ สาธารณภัยโทรไปที่ 1784